ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือบุคคลที่ไม่ใช่ลูกจ้างตามมาตรา สามสิบสาม หรือเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า แต่เป็นผู้ประกันตนโดยอิสระ ซึ่งผู้ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นั้น ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ สมัครง่ายๆ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว และจ่ายเงินสมทบงวดแรกได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ โดยสามารถสมัครจ่ายเงินสมทบได้สองทางเลือกได้แก่ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเอง เจ็ดสิบ บาท รัฐสนับสนุน สามสิบ บาท ได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐาน คุ้มครอง สาม กรณีคือ เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ และเงินค่าทำศพ ทางเลือกที่สอง จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จ่ายเอง หนึ่งร้อย บาท รัฐสนับสนุน ห้าสิบ บาท ได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐาน คุ้มครอง สี่ กรณีคือ เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ หรือเงินค่าทำศพ และเงินบำเหน็จชราภาพ
เพื่อนเข้ามา ต่อประกันสังก็เลยถามพี่ ว่าของเราขาดแล้วค่ะจะทำอย่างไรได้มั่งค่ะพี่เขาแนะนำให้ค่ะว่าให้สมัคร มาตราสี่สิบเพราะว่าของเรามันขาดไปแล้วค่ะ เราจะจ่าย แค่หนึ่งร้อยบาทอีกห้าสิบบาทรัฐ จะจ่ายให้เป็นเงินสะสมตอนชราภาพค่ะ ค่ะอยากจะเชิญชวนนะคะผู้ที่มีอาอาชีพอิสระนะคะอย่างหนูนะคะให้มา สมัครมาตราสี่สิบนะคะในกรณีเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ ได้รับการทดแทนวันละสองร้อยบาทค่ะในกรณีทุพพลภาพนะคะเรายังจะได้รับเงินทดแทน ห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาถึงสิบห้าปีค่ะ
คือสนใจมานานแล้วแต่เพิ่งจะแวะเข้ามาทำวันนี้ค่ะว่าคือ เราเป็นนายจ้างไม่สามารถทำได้ก็เลยอยากจะมีมีตัวเนี้ยมาช่วย ภายภาคหน้าของเราเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก่อนก็ไม่ไม่ยังไม่ค่อยทราบสิทธิ์อะค่ะพอดีเข้ามาที่ประกันสังคมเนี้ยก็เลยพอทราบสิทธิ์จากเจ้าหน้าที่มั่งอะไรเงี้ยค่ะ เช่นถ้าถ้าเกิดว่าเราประสบอุบัติเหตุ เราก็มีเงินทดแทนเวลานอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตก็จะมีเงินทดแทนค่าทำศพประมาณ สองหมื่น แล้วก็มีกรณีชราภาพก็มีเงินบำเหน็จให้อะไรค่ะ ก็ยังยังไงก็จะ อยากจะขอขอบคุณรัฐบาลที่เปิดตัวนี้ขึ้นมาให้ประชาชนทั่วไปได้ทำแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนในภายภาคหน้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ